สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่คนดูเยอะที่สุดเป็นอันดับสองของช่องนะ แล้วก็เป็นเกมที่ทำไว้น้อยมากสอง อี พี เนี่ยกลับมีคนดูเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้ว อี พี ที่สามฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นตัวตัวอะไรวะ ทามานุ ทามานุโนโนโมไออะไรสักอย่างนั่นแหละฮะ ชื่อญี่ปุ่นอ่านยากอยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกัน รูปในตำนานตรงนี้ แป๊ก เออ โอเค ถ้าหาไม่เจอต้องขออภัยด้วยนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเจอนะ โอเค รอโหลดเข้าเกม ตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นกันนะว่า skill มันเป็นยังไงบ้าง แต่เป็น mid lane จากที่ดูจากตอนล็อบบี้เมื่อกี้ นี้น่าจะเป็น ลำแสงอำมหิตนะ เออ ลองดู ถ้าเดินเท่นะ เดินเร็วมาก โอเค นี่ ตอนโจมตีก็จะไม่เหมือนแต่ละตัวนะ เออ นี่ตอนโจมตีก็จะไม่เหมือนแต่ละตัวให้เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณสำหรับคลิปที่แล้วมากนะที่มีคนดู สี่สิบ คนถึงแบบบางช่องเขาอาจจะแบบโคตรน้อยสำหรับบางช่องนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันเยอะมากเลยสำหรับแบบสิบยี่สิบวิวเนี่ย สำหรับคนที่แบบ YouTube แบบ sub น้อยๆให้แบบสิบยี่สิบวิวนี้คือเขาเรียกว่าบุญบารมีตามากนะเออ สำหรับผม โอเคก็ สี่สิบวิวครับหมดทุกคลิปเลยนะสำหรับเกมนี้มีสองคลิปก็สี่สิบคลิปหนึ่งห้าสิบกว่าวิวคลิปหนึ่งสี่สิบกว่าวิวถูกปะวะเออ คลิปนี้ก็ยี่สิบวิวก็โอเคแล้วเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูช่องผมซะด้วยยิ่งปิดเทอมอยู่ ก็ ถามว่ามีเวลาบ้างไหมก็ที่ว่าหนักกว่าตอนเรียนฮะเที่ยวเยอะเกิน ก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เออแล้วถ้าว่างๆไปก็จะมาทำคลิป ส่วนมีอีกหลายโปรเจกต์นะที่ผมคิดอยากจะทำสำหรับเกมแบบอื่น แล้วก็ live stream ก็อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งบางโอกาสนะ แต่ live stream ต้องเป็นเวลาที่ผมว่างจริง เพราะว่ามันจะเป็นเวลาแบบประมาณว่า ถ้าผม stream อ่ะ ผมจะต้อง stream มากกว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ต้องแบบชั่วโมง up อ่ะ ไม่งั้นมันไม่คุ้มไง stream อ่ะ stream มันต้องแบบชั่วโมงขึ้นไปใช่ไหม ผมก็เลยอ่าไว้นานๆทีละกัน นี่เป็นไรเอ่ย อ๋อ เป็นระเบิดความเสียหาย แล้วตัวนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไปไปทีนึง ไปเลยไปเลยโอ้โหแรงนะเนี่ย จริงๆ เฮ้ย แรง แรงแรงแรงถือว่าใช้ได้ เราจะตั้งชื่อหน้าปกว่าอะไรดี ตัวนี้ เดี๋ยวขอคิดกันนะระหว่างเล่นไปด้วย ก็สำหรับ Onmyoji Arena ก็ต้อง เกมหนึ่งนะที่ผมว่าสนุกมาก อาจจะเป็นเกมหลักเกมต่อไปแทน อาร์ วี เลยก็ได้นะ ถ้าคนดูเยอะ ต้องขอบขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ เอส่วนคลิป League of Legends หรือ แอล แอล มือถือ นะฮะ ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ตอนนี้มี plan จะเล่น Leonidas นะ ก็ต้องฝากติดตามด้วยนะเออเราเอาคลิปนี้สักสิบวิวก่อน แล้วผมจะมาทำคลิปต่อไปของ แอล แอล อันนี้มานะไม่มีไปเติมมานาก่อน อ้าวไม่ว้าต่อวะ ต้องขอบคุณทุก เขาเรียกว่าอะไร ทุกวิว ทุกแชร์ ทุกไลค์ด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยดู แต่ถ้าแบบว่า มาดูสักคนหนึ่งผมก็ มีดีใจแล้วฮะกำลังจะทำคลิปต่อ แค่มีคนดูคนหนึ่งผมก็ยินดีทำคลิปต่ออยู่แล้ว โอเคมา มาดูตอนในเกมนะตัวนี้ค่อนข้างโกงผมว่าน่าจะเก่ง สำหรับตัวตัวแรกที่เราลงคลิปไปนะสำหรับเกมนี้ก็ที่ผมบอกว่ามี part สองแน่นอนก็มีแน่ๆฮะ แต่ว่ารอดูก่อนว่าจะเป็นตอนไหน สำหรับไอตัวร่างมนุษย์ตอนนี้ผมโดนมาสองตัวต้องเสีย flicker มาก่อนขว้าง skill ไปหนึ่งที อัด skill สองไปอีกหนึ่งครั้ง รอมันระเบิด โอเคครับ ค่อนข้างมี damage โอเคครับเพื่อนมาช่วยทีนี้ก็เราก็ เรื่อยๆเลยฮะ โอ้ เสียดายครับ skill โดน creep ยังไม่เป็นไรฮะ เป็นตัวที่ผมคิดว่าต่อได้ดีมากๆ อืม ค่อนข้างเก่งนะผมว่าจริงๆ คนเริ่มเล่นใหม่ก็น่าจะเล่นได้นะตัวนี้ คือมันโกงมาก อ่าผมได้มาหนึ่งเอ็กซ์แล้วตอนนี้เพื่อนเราตามไปอยู่ได้ข้างหลัง เออ ulti นี่เป็นอะไรเอ่ย ยังไม่แน่ใจนะ สกอร์ก็ค่อนข้างขาดนะ เจ็ดสอง ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันมี rank หรือเปล่าผมพยายามหาหมด rank อยู่นะ นี่มาดิ ปะล่ะ โอ้โห สุดๆครับผม ulti โคตรแรง ขาดราคาแล้วก็รี cooldown อีก เฮ้โคตรเจ๋งตัวนี้ บอกเลย เก่ง เก่งมากจริงๆดู cooldown เร็วด้วยนะ เฮ้ยผมว่าดี เฮ้ยผม น่าจะต้องซื้อเก็บไว้ละ เดี๋ยวดูกันนะอันนี้น่าจะเก่งมากแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เหมือนเดิมอะ ต้อง ขออภัยสำหรับคนดูหลายๆคนที่ ติดตามคลิปนี้แต่ถ้ามีคนคอมเมนต์มาบอกเลยว่าเป็นคลิปแน่ๆผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดเลย สำหรับ Onmyoji Arena ถ้ามีคนดูเยอะนะ โอเค สำหรับ อาร์ วี ตอนนี้ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์ได้นะ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย จะเป็นทำได้หมดนะ อ่าผมมีแผนจะรีวิวของเล่นอยู่แต่ว่า ก็ ไม่ไม่น่าเร็วๆนี้น่าจะอีกนานนะ โอ้เพื่อนเราก็ดุกันมากเลย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเฮ้ยมันรอดมาได้ เฮ้ย มีการหลบว่ะ อ๋อ นั่นเพื่อนเรานี่ว่ะ โอ้ยจะละ skill มันค่อนข้างโกงนะเนี่ย เนี่ย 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 นี่เนี่ย โอ้ย มีการฝังได้ด้วย เออก็มาดิ เออปะล่ะ อ่าเอาปะล่ะ อืมเอาปะล่ะเฮ้ยมันเล่นมันมากเลยตัวเนี้ย อืมจริงๆมันมาก อืม ว่าผมต้องเล่น ผมต้องเล่นตัวนี้นะลงคลิปมากกว่าหนึ่งครั้งแน่ๆเนี่ยตัวนี้เล่นมันจริงๆ เออ เออมันถอยไปก่อนนะเราไม่โดน ผมยังไม่ได้ศึกษา skill แบบถี่ถ้วนเลยนะตัวนี้ เห็นว่าน่าเล่นดี ก็เลยเอามาเล่น นี่มีการแบบ โอ้ยแย่ละ สติ๊กเกอร์มาก่อนผมว่าน่าจะไม่รอด อืมโคตรแรงนะเนี่ยจริงๆ skill มันเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ผมว่าเดี่ยวๆนะน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วแหละ นอกจากจะเจอ assassin นะ ถ้ามัน mage ผมว่าน่าจะเป็น mage ที่เก่งสุดละ นี่เก่งจริงๆ ตัวละครมันค่อนข้างดี ulti ก็ไกลด้วยเนาะเนี่ย ทั้งไกลทั้งแรง โกงนะตัวนี้ของฉันน่าจะเก่ง เออ ไว้เก็บเงินมาเล่นดีกว่า จะมาซื้ออะไรผมขอดองเงินไว้ก่อนนะเผื่อแบบมีตัวอะไรน่าสนใจ เอ้ยไม่โดน เอ้ยแต่เอฟเฟกต์ก็สวยนะเกมนี้ เป็นแบบมันดอกไม้พุ่งออกมาหรืออะไรสักอย่าง ออกดอกไม้หรือหางจิ้งจอกไม่รู้ เออเนี่ยกระจาย ถือโดยรวมถือว่าดีถือว่าเก่งตัวนี้ โอเค กูดาวที โอ้ยโอ้ย โอเค ก็มาดิครับ เก่งจริงๆนี่ผมว่าผมชอบชอบเล่น โอเค เพราะว่าเจ๋ง ก็มาดิ นี่ไง โคตรดีแล้วดู skill สองมัน ulti มันโคตรไกล ไกลไม่พอนะ cooldown โคตรเร็ว เออ โกงขนาดนี้ โอ้ย อันนี้ผมผมยังเล่นกากเลยเนี่ย ถ้าผมเล่นเป็นผมว่าน่าจะระเบิดเถิดเทิงแน่ๆ น่าจะโกงบ้านแตก ถ้าผมกด skill มาเนี่ย กดมั่วๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ เลือดน้อยอยู่ตอนนี้ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ บังใครคนละเกม เอ้ยคนละเรื่อง อะไรครับเนี่ย อ่าผมฝั่งตรงข้ามหมดยอมแพ้ โอเค แกนี้ก็ โอ้โห เร็วมาก อืม ก็ต้องบอกว่า เก้านาทีนะเร็วกว่าทอมแอนเจอรี่อีก แต่ต้อง ขอบคุณนะฮะ ที่เข้ามารับชมก็ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ถึงแม้เกมนี้ไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ก็ได้ที่สองนะฮะ เค ดี เอ สี่หนึ่งสิบเอ็ด นะฮะ โอ้แต่ เอ็ม วี พี ก็ให้เขาเถอะ สิบสามศูนย์แปด นะฮะ ก็สำหรับวันนี้สำหรับตัวที่มีชื่อว่า เฮ้ยแป๊บนึงนะมันค้างอยู่โอเค เฮ้ย เข้ามาที่ก่อน แล้วก็ใส่เวทเวท อ่ะฮะ ตรงนี้ฮะ ตัวที่มีชื่อว่าทามาโนะโมโนโมเมะโมเมะโมเมะโอเคฮะ อ่านไม่ถูกยังไงต้องขอไว้ด้วยนะ ไม่ถูกแน่ๆตอนนี้ สำหรับวันนี้นะฮะ ถ้ามีคนชอบก็ขอบคุณมากฮะ คลิปนี้ ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมมาสู่ฮะ ขอตัวลาไปก่อนกับฉากเปิดตัวของตัวละครสุดเท่ด้วยนะฮะ mid lane ที่เก่งที่สุดใน Onmyoji Arena ตอนนี้สำหรับผมนะ เออ วันนี้ก็ต้องสวัสดีนะฮะทุกคน บ๊ายบาย